สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวหมกไก่กันนะคะ วันนี้เราก็เตรียมไก่ไว้นะคะหกสิบน่อง แล้วก็มีข้าวหอมมะลิ ห้ากิโลนะคะ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆก็ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีเครื่องแกงนะคะ นมเปรี้ยว เนย อันนี้ก็เป็นหอมแดงปั่นนะคะ เอาไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำข้าวหมก เราก็เอาหอมแดงไปผัดกับน้ำมันนะคะ นิซ่าจะทำแบบนี้ บางครั้งก็จะใช้เป็นหมักนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ลองทำแบบว่า
เปิดเสียง
ใช้ผัดเครื่องเอานะคะ
เอา
อย่างแรกก็ใส่หอมแดงลงไปผัดเลยนะคะ
อ๋อเปิดแล้วเออฟังแล้ว
ผัดให้หอมเลยนะคะ จน จนหอมแดงนี่เหลือง ค่อนข้างจะเหลืองนิดๆ ก็จะใส่เครื่องลงไป แล้วก็ใส่ซอส ใส่เกลือลงไปนะคะ
ความจริงความจริงอ่ะทำข้าวหมกก็ก็ทำแบบก็ไม่ต้องทำแกงทำไมถึงทำแกงขึ้นมา
นี่นะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ จนหอมเลยนะคะ
เออใช่ไม่ได้ทำทำไมแกงยุ่ง
เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องนะคะ อันนี้คือเครื่องสดที่ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเครื่องเองค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ
ตัดก็ได้ตัดเป็นท่อนๆตัดกองให้นะ ตัดเป็นท่อนๆตัด
เราก็จะผัดเครื่องสักพักหนึ่งให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ มันแห้งก็เติมน้ำไปนิดหน่อย
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวใช้หั่นเอาเนื้อมาใส่ในนี้
เติมไปทีละนิดนะคะ
เออต้องแบ่งให้ทำเอาเอง
ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะ
นั่นแหละแบ่งกองให้ขาย อืมอีกหน่อยเนี่ย
อันนี้เป็นใส่เกลือนะ ใส่เกลือ
ตัดมือให้หน่อย
ซอสมะเขือนะคะ ซอสมะเขือ
อ่ะลืมผงเติม ลืม
อันนี้เนยนะคะ ใส่เนยลงไปด้วย เนยนี่จะทำให้ข้าวนุ่มแล้วก็หอมเนยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนยแท้ เนย เนยกีนะคะ ซื้อมาเป็นขีด เพื่อนๆชอบคลิปนิซ่ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ นิซ่าจะทำคลิปเป็นอาหาร
ป้าเปิด
มาลงให้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับการทำอาหารทานเองนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ อันนี้คือโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่เราก็ทำเองนะคะ
ใส่มันในนี้ไอ้นั่นอ่ะ
เอานมสดกับมะนาว ผสมลงไปให้มันข้นๆ ก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลทรายปรุงรส ใบสะระแหน่ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไฟนี่เราใช้ไฟอ่อนนะคะ อันนี้เราก็ปิดฝาไปแล้ว เรามาเปิดดูนะคะ เราต้องเปิดดูบ่อยๆ เพื่อ คนไม่ให้มันติดก้นหม้อ เพราะว่าเรา เราใส่น้ำนิดเดียว นะคะ เนี่ยมันก็จะเดือดปุดๆนะคะ อันนี้เราก็จะปล่อยให้มันเดือดจนกระทั่ง ไก่สุกแล้วเราก็ตักออก เสร็จแล้วเราก็มาปรุงน้ำสำหรับที่จะหุงข้าวนะคะ ก็ใส่นมสดลงไป แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาล อันนี้เราปรุงน้ำนะคะ ปรุง น้ำที่เราจะหุงข้าว เราจะปรุงอีกรอบหนึ่ง อันนี้น้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วนี่คือน้ำแกง น้ำแกงที่เราเราแยกจากเอาไก่ออกมานะคะ
บอกให้มาล้างเลย ไม่ใช่ไม่ได้ข้าวมา
เราก็จะตวงน้ำตวงข้าวนะคะ แล้วก็หุง
ก๋วยเตี๋ยว
เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตย ชิมดูนะคะ ชิมดูให้รสมัน จัดๆนะคะ ก่อนที่เรา จะหุงเอาข้าวใส่ลงไปนี่เราต้องชิมให้ ชิมน้ำที่จะหุงข้าวนี่ให้รสจัดเลยนะคะนี่นี่ ตอนนี้นี่ก็ติดไฟแล้วนะคะ
ทำไมฝาเหลือวะ ว่าทำไมฝามันเหลือ
ฮะไม่รู้อ่ะมันแข็งมั้ง
มีแถมฝาหรือเปล่า
เออ
ว่าจะหมดแล้วนะฝาเหลือตั้งหลายอัน
ได้กี่ถ้วยนับป่ะ
ไม่ได้นับอ่ะเพราะว่าหมดหมดพอดีก็ห้าสิบไง
นับดิ จริงป่ะอืมมาหลอกป่ะ
ไม่ฝาเหลือ สองสี่หกแปดสิบสองสิบสองสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสองสามสี่สามหกสามเจ็ด แล้วถ้วยหายไปไหนวะ
หืม
ถ้วยมันไหนอ่ะ
ครบไหม ครบไหม ครบห้าสิบไหม
ครบแล้ว
ห้าสิบเหรอ
ครบแล้วครบแล้วแสดงว่าฝามันไม่เผื่อมาเลย
อืมห้าเสือเหลือเยอะไหม น้ำจิ้มเยอะมากอ่ะ
เหลือเยอะเหมือนกัน ใส่ถุงปะ
ก็ทำไปคุยไปนะคะ
เอาแล้วป๋าว่าไงอ่ะ
กับหลานสองคนช่วยกันทำนะคะ
ก็ใส่ไปสิ
ว่ามีข้าวมันอยู่
ฮะ
ไม่ถึงห้าก็เหลือไว้กิน
เอาเอาไปห้าสิบห้ากล่องใช่ไหม
จ้ะนี่เหรอ
อืม
แล้วก็แตงกวาเท่าไหร่สี่
แตงกวาสี่ชิ้น
ไฟ ไฟนี่ต้องแรงนะคะ เวลาเราเราใส่ข้าวลงไปนี่ เราก็ต้องคนไม่หยุดเลยนะคะ เพราะข้าวมันจะติดกัน ถ้าหยุดนี่มันจะติดก้นหม้อแน่นอน เราต้องคน หยุดไม่ได้เลยนะคะ จนกว่าข้าวจะแห้ง แล้วถึงจะปิดฝาหม้อแล้วก็ดงข้าวได้ เนี่ยเราต้องคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ หอมเลยหอมหอมเจียว
ข้าวหอมมากอะ
เราจะลองดู ถ้าแค่นี้นะ
อืม
เขี่ยดู
โอเคแล้ว
เนาะพอดีนะ
อืม เหมือนที่เขาขายแหละมันก็แค่นี้แหละ
อืม
ขายนานปะเนี่ย
เอาก่อน
แล้วผักชีใส่ที่หลังเหรอ
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ลูกเกดเยอะ บางทีก็ลูกเกดก็ ข้าวนี่นี่ซาใส่ลูกเกดด้วยนะคะ พอเคี้ยวไปโดนลูกเกดแล้วมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆในข้าวนะคะ อร่อยดีนะคะ ป้าปั่นไปดิ
ไม่ไปเลยเหรอ
อืมปิดฝาอ่ะยังไม่ได้เสียบเลยป้า เนี่ยเนี่ยป้าอยู่ที่พื้น
ต้องกดใช่ไหมเนี่ยฝา
สี่ขวบ ปิดแน่นมันก็แน่นนะ
แล้วอันเนี้ย
นั่นแหละใส่ไว้นั่นแหละ
ใส่
เออน้ำจิ้มข้าวหมกนี่เรา เราเอาตั้งไฟก่อนก็ได้นะคะ เราทำแบบว่า เอาน้ำตาล น้ำตาลปี๊บ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่าเกลือ
เดี๋ยวนะลงไปในหม้อเลย
เอาขึ้นไปละลายบนเตาให้เดือดนะคะ แล้วก็ชิมรสดูให้ ให้ได้ที่เลยนะคะ แล้วก็เรามาตั้งไว้ให้เย็น แล้วเราถึงจะเอามาปั่นกับผัก ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ได้ทั้งสองวิธี หรือเราจะทำแบบสดๆเลย ก็คือไม่เอาขึ้นเตา
แล้วพริกอ่ะ
ก็คือใช้น้ำสุกมาผสม
อืม
ส่วนน้ำตาลปี๊บมันแข็งเราก็ใช้ใส่โถปั่นปั่นกับน้ำสุกนะคะ
อืม
เนี่ยทำแบบนี้เลยก็ได้นะคะ
เอาพริกใส่
นี่ถ้าก็มีหลายวิธีที่จะทำ
หมดเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้เราก็มาปั่นน้ำจิ้มกันแล้วนะคะ เออ น้ำจิ้มนี้นิสาก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มเขียวนะคะ ปั่นใช้ใบผักมาปั่นรวมกันนะคะ มีต้นหอมผักชีใบสะระแหน่พริกชี้ฟ้าเขียว พริกขี้หนูแดง เอามาปั่น แล้วก็
อ่า
กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ข้างในแหละ
เกลือ น้ำส้มสายชู
ไปยืนข้างในจะได้เห็นข้างหน้า
น้ำที่ต้มสุกแล้วนะคะ เอาทุกอย่างมา
มายืนด้านหลัง
ปั่นผสมรวมกัน ก็จะได้เป็นน้ำจิ้มเขียว ส่วนรสชาติก็จะให้ รสจัด
ถ้าอยากใส่มะพร้าวลงไปมันจะได้แบบ
นะคะมีเผ็ดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เลี่ยน
ตัวนี่
เวลาทานก็จะไม่เลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสเผ็ดรสเปรี้ยว
นาทีนึงจะไหม้
รสหวาน
ฮะ อบอีกอบอีก
พอยัง
พอแล้วมั้งพอแล้ว
อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นิสาด้วยนะคะ นิสาจะทำคลิปมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นเมนูอาหาร แต่ละชนิดนะคะ เพื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆในการทำอาหารทานเองนะคะ แต่วันนี้นิสาก็ไม่ได้บอกเครื่องปรุงหรือส่วนผสมที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหม้อใหญ่ ก็ ทำคลิปให้ดูนะคะ
อืม
ทำคลิปให้เพื่อนๆดู นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
ใส่มาอีก
น้ำจิ้มก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวๆแบบนี้นะคะ รสชาติก็จะจัดจ้านมาก กินข้าวกินกับข้าวหมกก็ไม่เลี่ยนนะคะ มันลดความเลี่ยนของข้าวหมกลงไปได้นะคะ ถ้าเราใส่ใบผักเยอะๆนี่มันก็จะข้นเข้มข้นค่ะ จะอร่อยนะคะ
เอาแล้วเอาละ ละเอียดแล้วล่ะ
อุ้ยผักชีลง
อืมช่างมันช่างมัน
กินพริกทั้งนั้น
เอาไป
อ้าว
อืม ปั่นมา